บ่เดินบ้านบ่อือพวกมียังเจ้ายังกินพวกมีมีกินอยู่บ่พวกมีบ่มีพวกมีบ่เอาซะบ่ามีมาให้อือมีไปต้มกินด้วเฮ้ยยังซะฮะฮะต้มยังก็ต้มขี้เล็กโอ้ขี้เล็กก็มาไใส่แม่เก็บมาแม่เก็บมาลูกปมันก็ต้ม เก่งางแล้วบัดนี้เนาะมาแม่สิปัดบหาสิปัดเดหลอกวัน้ก่อนได้ศาตพิเศษอันนังบ้โดยอ่านี่วะใ่คนนั้นเอ้าปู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 ปัอ๊ะานอนเจะม้สนอนดีน สบาดีพี่น้องเลยสบายดีตลอดอือเป็นยังลูกปัดเทือนปัดเทือนปัดเดินนี่บ่ะโอ้โมันหกป่ะไม่พอยุ้มมี่อืมไม่พอยุ้มีพี่น้องเลยโอ้โหเบิ้งเบิ้งเบิ้งเขาเบิ้งก่อนฉันพี่น้องเลยเนาะเขาน้องพนดีอยู่แบบไหนขอยคำลงแรงแล้วท้าบรรยากาศพี่น้องเบิ้งก่อน อ่าไม่พอบีบมีวะฉันเนาะ,ะลืมขิดไปเด้อสุมาหากับพี่น้องเลยเนาะวนกันได้มาอื่นก็แล้ววะฉันเนาะคงมาอื่นแต่เขามาแต่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าพี่น้องเลยเริ่มจะอ่อนเพลียร์เลยแต่ว่าฉันซื้อไม้น้องเพงิ่นเนาะมเอามีมาให้น้องเพิ่นก่อนมีพอดะต้มกินเนาะเอาพี่น้องเลยกราบทักทายสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องบัดสุขูสุขคนพี่น้องเลยพบเจอกัน คอยคำลงแรงแสงแตะเวกนกะหลับขอบฟ้าไปทีบเรบอ้อ,อยเนาะไปเบิ่งทางหาน้องๆมันก่อนเนาะเห็ดพิสังอยู่เนพะีนงง่น้องเลย,ม,เยมีภายในเขามายยมมายามเนาะโอ้หมียังนะมือดำมือดำอออสบายดีดโดยพากันกวดเดินเฮือนบ่เดินบ้านบ่อ พวกมียังเจ้ายังกินพวกมีมีกินอยู่บ่หมูมีบ่มีหมมีบ่เอาซะบามีมาให้มีไปต้มกินเ้อะเครื่องแก๊สพี่น้องเลยอืมอันนี้บอกระพอนะโอ้ยงานกระพอยนอกสมบูรณ์นะโอ้ยพี่น้องเห็นเนาะออื อาสบายดีน้องสมโสบายดีอืมมันควรมับยเอาขวดรดก็รดาไปยังดอกถออัทั้งตัวแม่กำลังอนามมยเพื่อนเนาะสบายดีไปตุกำลังกวดเพื่อนบ้าเขามีไม่เพื่อนไปต้มกินได้ด้อะอืมแต่คือไม่กวดรดเนาะกวนอยู่มันนอนใในร้านเป็นอย่อากาศกังหอนช้ำเนาะอืม ไปยืมฟอยพระชะมานะ่ะยืมฟอยยายเพนยืมฟอยยายเพลอ๋ออืมอี่กำลังพาก,กันอนามายัยช่วงเว้นนี่มันอันอนเนาะ <c oughs> นอนายแล้วมันกวาดพี่น้องเลยโอ้ท่าน,น,นางกำลังพิงพายอยู่หอนบ่อหนาวบ่อยน้อยใ <c oughs> ห้ย้ำซะฮะฮะ ต้มยังก็ต้มขี้เล็กโอ้ขี้เล็กก็มาใสใสแมเก็บมาแม่เก็บมาลูกไปก็ต้มโอ้ขี้ว่านางพิงค์ไผ่ฉดกขี้ว่านางพิงค์ไผ่ฉดกสบายดีเนาะอ่าขี้ว่านาวฉดอกบัวนาวบ่ฮ่อนบ่ปกติเนาะดีใจบ่เห็นข่อยมาหาดีใจบ่ดีใจเนาะอยากให้มาดูดูปะ ข่อยมากากมากงเงาบ่ะโดยเจ้าเงาบ่เวลาข่อยบอมาเงาบ่ะเงาโดยโดยอย่ยงงกินมาแ้งต้องทีเล็กนี้บ่ะเงินตรงกินอู้แสนางเข้มเนาะเสีกระดูกป่ะไปตลาดแลว เออไปตลาดมาอืมดีใจเนาะเจ้าเนาะฟังเสียงแต่ละคนนี่พี่น้องเลยเนาะเสียงแบบว่าเต็มปากเต็มคำการออกการจากรอภาคัณฑ์อาบน้ำหรือเปล่าอาบแต่เป็นแต่ระต้นคำขาัญถึงอาบมัน้อนขมาตนตรงยุมอันนี้แล้วเนาะใครเป็นคนยุมน้ำนะทั้งหลอดอ๋อยุมเป็นปะยุมเป็น ยุมเจ้ายุมก็เอาหน่อยยุมยุมไปได้ไรกูกหน่อยอ่าแมนวะจะยุงมาไบ่ะยุมหน้าไปไล่อย่อาเราว่านาเ้อาเป้วอาเ้วอาดํากันบ่บ่เลยอ่าเ่ะคนอาคนละเท่อาละคนแหละอ่ละคนาขานอแต่าน่นแล้วลืมเจาะนะนันูระบายน้ำน่อยบ่เจาะอ๋อเจาะของน้านะม่มีผูระบายบ่ ใีน้องเลยตันเลยบ่ตายน้องเลยเเชงบอกคนมาเจาะก่อนเนาะท้ง้างรีพันพีน้องเลยลืมเจาะงเจะลืมเจาะน้ามันก็ตน้ากรทมนะีเนาะวมองออกเนาะเ้ยทีน้องเลยมันเป็นอะนนี่นะขนาดพลาดน้าพะโนะบ้าาบานเลยทนอรับยอะมแรงนี่ ขนานอยบริภารพีขนาดบริการพ์่นอนรับอเว่าเจ้านอนรับขนไนเฮ้ยเนาะแกนอนกลางนอนขอบนอนขอบองขอบบะขนนอนขอบไพนอนกลางสนนหอดนดนอนหลอดยันพีนอนยันพีวะนระวาน้ำิดุกลัขนไนลนตัวบริยานเลนังไพ่นะไพ่นะ อ่าดูดูดูเป็นอะไงเนาะอันนี้กาเวลากางดึงออกก็ได้นี่ไม่บุญมากเหมือนบ่ไม่บุญมากแล้วมาแล้วว่ะแมวแมวมาผ่าขิดแล้วทิ้งจะบุญมากแล้วืะแล้วมาเมืองยุ่งแล้ววะมาเมืองดินมาดูเละมาดูเละไปเลยเอาหน่อยเนาะไปแลยเอาไหมเนี่ยเอาออกเด้อนี่มันมันหก ไม่ตายนี่ไม่นี่เอาไว้บอลอื่นด้อมันหกเอาไว้กับมันแต่มันใบไม่ลนนส่แล้วจูดทิมเนาะจูดใบใม่กดๆแล้วก็จูดทำความสะอาดด้ะฮึมนองวคอยแข็งบ่ะคยป่อเปนมดเลอือมีั่ปเปนหดอืโอเค้ะ่มื่นที ให้ทางทีมงานซื้อมาให้ถ้าว่าบุญบริเขรมมาก็เด้ที่บอกทางมือมืออื่นก็ไปค้นมืออื่นมือก็กำนอลห่วงมาบืนไปค้นหม่ก็ได้มือขอน้อยอยู่ขน้อยอยู่อยู่นี่ปะอยู่เฝ้าอยู่นี่เนาะนั่งรดไปปะนั่งรดไปเอาม้าปะขับรถมากับรถพวงหลุดรายกว่าโดยโอ้ยพี่น้อยตรงนี้ไม่ครับพี่น้อย นี่เรียนแพ้วให้ก็เรียนเจ้านี่มูนพ่อแม่มูนของแม่แม่ของเนี่ยของยาท <ยา S 1> วดโอ้ว่ะอ่าใช่ฮะเป็นยังไงอืมเท่าไรปีแล้วนะนเนาะโดนเอามาแขวนคอให้น้องหลอดพัน ใช้ในแข้นใช่นี่แ้นขนนอันนี้อันนีก็แม่นบ่าวอันนี้แค้นขนนอันนี้เลิปีลืมอันนี้ก็แม่นบ่าวเลยอของบันพระบุษเนาะเลยงมแงมไปใส่กะเอาถือไปน้่บ่เลยแงเฮาพระเาเมื่อนะเราได้ยินเสียงรถไทยเขาขึว่ามาเอารลดเฮาเฮาเฮาบุก่าอยู่ รัเห็นนก้นแล้วแล้เลยลตนตื่นไปยังเขียนอยู่ดีๆการได้ยินเสียงรถไทยตื่นแล้วับเนี้ต่อไปเหมือนงานเขาหลักรถไปตกใจเบดบ่โดยไปอมีสะเอือมีเมยบุญมามัหนึ่งน้ำอภัยอีกอภัยอีกพอพอยงน่อเลยพอทองมีบ่โดย กระเพาะอีกเดื่องแล้มาแล้วนังนี่แม่แม่นะกระนังนี่ฮะเรื่องฟังเบิร์่แหละโอ้ยยากก็มาในทีมงานเทาผ่านไปผ่านมาท่านอยู่แล้วเนาะอ่าไม่แต่พันจีมีของฝากของต่อนมาหายแล้วบาทเนาะอยากจะอยู่กับเป็นเด็กดีบุหรี่เด้อโดยความกลัวไม่เท่าโด้วยอ่าแล้วก็เก็บกวาดได้โทรศัพท์กับบุหรี่บุหรี่แต่โทรศัพท์ ได้แล้ยังอยากได้โทรศัพท์เลยอืมคันดกับไดขันดกับบุไดอยากได้คือน้องเขาหน่องกูป้าบ่ะเห็นน้องกูป้าเรือปู้ปามีอยากได้อนี่เขาเลยมเห็นโทรศัพท์แล้วมาสิบบไดเวียกวันได้ฮะ ได้ถนอมสื่อบึงคลิปดโตติดตามพอตลอดเอาผมตัดส oh ื้อหายสักพี่น้องยเนาะถนอดก็คือกันบ่ติดตามพอตลอดอืมถ้าได้กดติดตามเลยได้พี่หน่อยพอร่วมร่วมทีมงานซื้อเงินของผู้ละหาผู้รัิปสื้อให้นอกวันดี้สิพี่น้อยเนาะทีมงานเราเนี่ยชิปคนผู้ละแสนสิบอะไรบ่เนาะตันไปเอ้ยเนาะเอาเอาซะ ข <oh> ok> ึ้นเขาได้ไหมไก่ขึไก่จะโตกว่าไก่จะสี่ไก่ไก่ไก่ผูดสองโตไก่หมูนีมองนอนมาจักคนบนเรื่องเนาะเอ้าคือบพเห็นตัวหนึ่งไม่เห็นหรอฮ่าบองต้องลื้อตูบมากกว่าเนาะแต่ไข่ขอกไก่ได้เนาะลื้อกระตูบมากแต่ไข่ของไก่ที่ได้ยุบกว่า rồi rồi phát đi xe nè nó lại có cái bát nha anh có mmm nít mmm vào này mmm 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 đâu mmm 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 đó mmm อ๋อใต้ยโลดมันมันหุ่งเลยหามาไอ้ไอ้น้อยไอ้น้อยเจ้าไฟมาเลยไฟมาใต้ให้แม่เจ้ากวดเทือนเลยหามามาจมมาปรเด้อให้อ้าจมน้องหลอดแต่มันแตกเลยหามาเออแมงแมงเมาก็มีมาใต้บันไใบมองได้ดีบันเซ็งซูรัเซียวมีบนหอยบ่ เด้ไม่เบ่อนหออยู่ไนไม้เสือกคอนก็ได้จดใอยู่ไม้สายไฟนะเด้เอาเกเาไปย่งแไนเงอาไปล้วเด้นี่เด้นะบ่อนหอยมัก็ได้อยู่ในบ่อจัดจะทำทีอ่าเงนไม้วนี้ก้วนอแม่แม่ไม้อกรแม่พนมัดไว้น่ะกนจังนีาหอยบ่นผมก็ได้มันตามพดังอหอยอยู่จะปูจนะปูตน่ะ ก็คนก็ได้อ้าวบมันจะขาดให้อาหน่อยเปนถังว่าเป็นหอยก็ได้อาเปิดได้ลรอ่ะตกรุดตีนมันก็เดียวหออยู่ดอกจเห็งหงงบอกบัจรบัมาหอยอยู่นอกก็ได้เจ้าเมียนเงื่อนมันซ้ามันจงหงวงด้ยเปิด เปิดเก็บตลอดเขงแล้ววนี้เนาะมาแม่สิปัดสิปัดายเจ็บนี่เจ็บนี่บอกว่าสิปัดสิปัดยังยหอยกงานกาอะไนีินะไงนเสียนปักตีนท้าหมบ่้าชินอนบอไดแมลงนี่ยขนอนนอนอยู่นี่แลนี่ เ้ยมื่อจะเอาเล็กตะปูตอกใส่อามัเงินเนาะให้อ่านอนและนอนคันม้อยนอนนอนคันข้าวในสาวอยากนอนเจนอนเจนอนเจนั่ะเด็กบนท้องต้องพักดับเรียนข้าวที่นอนพักกันมาบางทีวันนอนบางอยวันนอนอยู่เป็นอะไรกวัาข้ามอีกเขาดีเขาดีใจได้ได้เงินุดยอด กระจัดเลยโด้วยงามด้งามเลยคุณว่าเปิดขึ้นมาวงเว้นนี่อ่าวัวใจแห้งนะเนาะทั้งปม่ตู้กันเนาะโอ้ยโล่งใจเนาะโล่งใจแล้วได้ดินเจ้าของเป็นของเจ้าของอ่โล่งใจแล้วเนาะเลยหมดไปอยู่น้ำเพลินแล้วเนาะเลยอืมไม่แต่อยู่ดีไม่แห้งว่หนามันยังไปเยี่ยมบนนอกดยอืมเพราะเนี่ยโบกอซิปัด พอแลเวยเกียงแร้วบอกยังบ่ทันเกียงบางอนบงคนนี่นี่ขีดินนะผมมีสาดตูอูวนะเออสาปูใส่เติมเสียงปักตีรถเนี่ยงามีเตะเฮือนแบบนี้เศษสาดนอนสบารณาสามากเลยครับกูไกลสินอนเตียงละไห้พอนอนอยู่เดี๋ยวมีบนนอนเนาะ มันไกลมันตื่นได้เสียนปักมือเห็นบอดไหมปักไปลองปูบ้างบันมาเอิ้นนะกระหูจะคว่มจะควมที่คนหแล้วอ้ามกระหูจะควมอะไรงย่านถือราได้เป็นช่วยเราไปไปเดงเหรอ ขนอตื้นแต่เด้ออืมปบเดี๋ยหลอกประเดได้าตรพิเศษหนั่งบ้าโดยอ่าดีว่ใจคนนั้นเอาปุ๊บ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 ปุนเลย ย,ยินสวยๆเป็นตะยูเป็ะแพงควพฝนดีใจน้ำนใจอะไรดินจะดีใจน้กันหลายเด้ยตะยูมีดินของตัวเองตูของตัวเองระบาดโอ้คักแล้วบาดเนาะงามงามนอนเลยบาด ยังเมาร้ายซ่ำบาดนี่หมดมันมันตายใส่หมดขึ้นละบาดเนาะมื้อหน้านอนแต่ว่า12โมงจ้ะเนาะาบ่ายงบ่แม่น12นบ่ายงคืนพนอนดแท้ยอกันเด้อยอกันปานอนดเก่งๆบ่ยดเด้อขนาดอน้อยนอนด้ตื่นแ้อ้าวลงมาลุมสิบดลงมาลุมพี่โอ้มึงใหม่ายเลยพี่น้องเอ้ยใหม่เข้าหูใหม่เข้าหู โอ้ยแมงมียังตามเขาอยู่แมงเหมาเดยโดยมันอยากกินหูมันสายสระโอเคบ่าวสุมก็พระวันนี้บันเด้อไมเยี่ยมมายามแบบมาเบิ่งสถานที่เจ้าอย่างนีเนาะมันอยู่มันนอนแนวไดคือว่าโอเคแล้วบาดีเนาะสบายดีบาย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 ไปหยอกกันเด้อะเรามาแลงกันยืมไหว้พระเด้อไม่ อืมเออไปส่งเลยพ่อไอ้พี่เพิ่มเงินเลยพ่อถูกมียาเช่นกันอืมอื้ออื้ออื้ออืมไปครอบดีที่ทานก่อนนอนเด้อแม่เด้อโดยโดยเอาเอาใส่เนาะเมื่อก่อนบันไ้พี่น้องเอ้โอนการเสดจบที่เพียงเสิ่งก่อนมาเบิ่งมาเย็บมายามเนาะถามข้าวน้องหลอดน้องสมโอแล้วก็ยายเพิ่นเนาะแล้วก็อ่าบ่าวเอโนยพี่น้องเอ้ เพิ่นกับคนบนปากพี่อนอะไรแต่พ่นซอยอยากไแกยู่ถ้าเขาบอกพว่าแกเฮ็ดยู่พี่อนอะไรเนาะอ่าเอาอ่านสารเนาะอ่าดีมุกดีแจวร้านเพื่อนในไลน์น้ำหนังเพื่อนในไลน์เนาะในมื่อนี้กามาถึงมือของเพื่อนี่ใหญ่มากแล้วเรียบร้อยพี่อนอะไรเลยแพชชักคลิปนี้ลาพี่ลาน้องเพียงจำนี้ก่อนที่เพื่องเด้อขอบุญคนสำหรับการติดตามตลอดมาเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพี่น้องเอยถ้าว่าบุ่นบนน้ำทว่าบุญมากมืออื่นก็ับสื่อการพร้อยมาให้ถ้าว่าบนน้ำกับจะบอกทางเพิ่มทางทีมงานเฮาวซื้อมาเนาะ รอยวนด่านบวายมื่ออื่นพี่น้องเลยโอเคโอเคพี่น้องไปพอกันคลิปนี้เด้อเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะโดยโดยขอคาอววาสบายดีพี่น้องเด้อ